สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาอัปเดตความด่างของออดิบ หรือว่าก้านทูนนะคะ ไม้ตระกูลบอน โตเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เริ่มด่างแล้วนะคะ เริ่มให้ใบด่างแล้ว ต้นแม่ที่ร้านต้นไม้ก็เริ่มติดด่างมาเหมือนกันค่ะ นะคะเพื่อนๆ การปลูกของแม่ดอลล่านี่ปลูกใส่เข่ง เขาชอบมากเลยนะคะ สังเกตได้จากเขาโตเร็ว แล้วก็ดูแบบ กางใบได้สวย ดูสบายอกสบายใจในการอยู่ในเข่งมากเลยนะคะ เจ้าออดิบเนี่ย การปรุงดินก็ปรุงด้วยปุ๋ยหมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็ รองด้วยเศษอิฐเศษถ่าน แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยแม่ดอลล่าโรยด้วยดินปลูกอีกทีหนึ่งนะคะ การให้น้ำของแม่ดอลล่าก็ให้วันละครั้ง ให้วันละครั้งนะคะ แล้วแม่ดอลล่าก็รูดใบมะขามสดนี่ค่ะ เอาลงไป บริเวณรอบๆกระถางนะคะ ให้เขาหมักตัวเองจนเน่าเปื่อยผุพังนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ทำเหมือนบอนสีเผื่อเขาจะกัดด่างนะคะ แต่โดยต้นแม่ของเขาแล้วเขาก็ด่างนะคะ แต่ว่าด่างแบบไหนนี่แม่ดอลล่ายังไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่า เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเขาเริ่มกัดนี่เห็นไหมคะ เริ่มกัด แล้วก็ลายใบเนี่ย ก็จะออกสีเหลืองเนี่ย ขอบใบเนี่ยค่ะเพื่อนๆ จะไม่เขียวเลย ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะไม่ใช่เขียวนะคะเพื่อนๆ จะออกแบบ เหลือง มีใบ มีความเหลืองนะคะ ไม่เขียวแบบเขียวอีนะคะ เนี่ย ใบนี้ก็ชัดเลยค่ะ ความด่างลายของเขานะคะ คือถ้าเขาด่างสวยๆเนี่ย ที่เห็นขายเนี่ยราคาโอ้โห พุ่งมากเลยนะคะ พุ่งจริงๆค่ะ เขาเป็นพืชตระกูลบอนนะคะเพื่อนๆ เป็นพืชตระกูลบอน ออดิบหรือว่าก้านทูนเนี่ย เป็นอาหารของ ที่ คนไทยนะคะ เกือบทุกภาคเลยค่ะ นำมาประกอบอาหารนะคะ ภาคอีสานก็เนี่ยค่ะ ภาคอีสานจะกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ก็ เด็ดก้านเขาเลยค่ะ เอาไปกินกับส้มตำ แต่ว่าต้องเลี้ยงใหญ่ๆนะคะ ก้านเขาประมาณเท่านี้เลยค่ะ เพื่อนๆ ก้านใหญ่มากนะคะ หรือว่าใหญ่กว่านั้นอีกนะคะ เนี่ยถ้าแม่ดอลล่าเลี้ยงไปประมาณปีหนึ่งเนี่ยเขาจะต้นสูง สูงจะท่วมหัวเลยแหละค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ใหญ่นะคะ ใบใหญ่สวย อันนี้คือเบบีนะคะ เบบีน่ารักน่ารักอยู่ค่ะ นะคะ ก็อย่างที่พูดไว้นะคะ ต้นปีหน้าแม่ดอลล่าก็ต้องย้ายหาเข่งมาย้ายไข่ของเขานี่ออกนะคะ ไข่ใบนี้ออกจากต้นแม่นะคะ แล้วก็ไข่ใบนี้ ออกจากต้นแม่เป็น3เข่งนะคะ เพื่อที่ให้ต้นแม่ของเขาเนี่ยเจริญเติบโตได้เต็มที่ ต้นนี้ก็จะไปเป็นต้นแม่อีกทีหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะเป็นต้นแม่อีกทีหนึ่ง นะคะ สวยสดงดงามค่ะ กินได้ด้วย สวยงามด้วย ถ้าติดด่างก็ราคาพุ่ง นะคะ ราคา พุ่งมากๆเลยนะคะ ก้านทูนหรือว่าออดิบเนาะ สวยค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ การเลี้ยงต้นไม้ของแม่ดอลล่าก็จะเลี้ยงรวมๆกันนะคะ ประเภทไม้ใบนี่ให้เขาอยู่แบบใกล้ๆกันเพื่อให้เขาแบบ เกิดการเลียนแบบกันนะคะ คิดว่าอย่างนั้นก็คือต้นนั้นโตต้นนี้ก็เหมือนกับแข่งกันโตเหมือนเขามีเพื่อนนะคะ ก็บางคนที่เลี้ยงได้นี่ละด่างแบบด่างชัดมากเลยนะคะ ด่างขาวอย่างเงี้ย ด่างแบบออกเลมอนออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหลืองครึ่งใบ ขาวครึ่งใบเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ แต่ตัวนี้มันออกแบบลายแบบนี้ค่ะ ด่างแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ขาดสารอาหารเด้อ โอ้โหเนี่ย ดินที่ปรุงไว้เนี่ย อร่อยเหาะเลยแหละ สำหรับเจ้าออดิบเนี่ย มันด่างจริงๆเด้อเพื่อนๆนี่ดูสิ นะคะ ก็ถือว่า เป็นพืชที่แต่ก่อนก็ แถวภาคอีสานเนี่ย ก็นิยมปลูกกันไว้ตามหัวไร่ปลายนานะคะ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เป็นแหล่งอาหารของคนภาคอีสาน ส่วนคนภาคอื่นๆเขาก็ คงนิยมปลูกเหมือนกันนะคะ อย่างภาคใต้ ภาคเหนือนี่ค่ะ คงเป็นไม้ที่เห็นได้ทั่วไปนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ กระแสของไม้ใบเนี่ยมาแรงนะคะ ทุกคนก็จะ หามาปลูกกันเพื่อความสวยงามนะคะ หรือ บางคนก็นำมาสร้างรายได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เจ้าออดิบต้นแม่ของต้นนี้นะคะ พี่ที่ร้านต้นไม้ไปเอาพันธุ์มาจากจังหวัดลำปางนะคะ เอาพันธุ์มาจากจังหวัดลำปาง แล้วก็มาขยายพันธุ์ต่อ พี่เขาก็ แบ่งออกขายเนี่ย แต่ละขนาดแต่ละไซส์นี่แตกต่างกันนะคะ ไซส์ที่แม่ดอลล่าได้มาเนี่ยยอมรับเลยค่ะ ตอนได้มาตอนแรกนี่ เห็นนางแล้วก็รู้สึกเอ็นดูในความ ร่องแร่งในความ ไม่เด้งของนางนะคะ ดูนางแบบ เหมือนคนเพิ่งฟื้นไข้นะคะ แต่ร้านต้นไม้เขาก็เสนอขายต้นนี้ก็เลยบอกว่าเอาก็เอาเดี๋ยวมาเลี้ยงนะคะ ตอนนี้นางแบบ สุขภาพดีมากนะคะ เหมือนกับ เริ่มแข็งแรงแล้วหลังจากแบบ ได้ปุ๋ยได้น้ำได้ภาชนะที่ปลูกได้เพียงพอนะคะ นี่ค่ะ ก็ พี่เขาขายนะคะ ถ้าต้นสวยๆอย่างนี้ก็ 400-500 เหมือนกันนะคะ 400-500 เหมือนกัน แต่แม่ดอลล่าได้มา ต้น 150 บาทนะคะ แล้วก็ได้ไข่มาอีก 3 ฟองนะคะ 1 ฟองแม่ดอลล่าให้พี่ที่ทำงานที่พี่เขาเอาต้นไม้มาฝากแม่ดอลล่าบ่อยๆนะคะ ก็ให้พี่เขาไปปลูกต่อลุ้นด่างต่อนะคะ เนาะสวย สวยด้วยกินได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ติดด่างก็สร้างรายได้ ได้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ติดด่างก็ขยายพันธุ์แล้วก็ ขายนะคะ ขายต้นพันธุ์ได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็เพื่อนๆถ้าสนใจก็หามาปลูกนะคะ ราคายังจับต้องได้ค่ะ ยังหลักร้อยอยู่ค่ะนะคะ แล้วก็มาลุ้นด่างกัน ปลูกเหมือนแม่ดอลล่าปลูกนี่แหละค่ะ แม่ดอลล่าว่านะสำหรับคนเมืองหรือว่า คนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ปลูกแบบนี้ได้ผลดีนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางบ่อยๆ ต้นไม้ก็สดชื่น นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ